หัวรถจักร Alsthom นะครับ ลาก หัวรถจักรฮิตาชินะครับชำรุดนะครับ Alsthom 4105 นะครับ นี่ฮะ ลากหัวรถจักร 4521 นะครับ ที่เบียดกันนะครับ ระหว่างขบวนรถเร็วที่ 171 นะครับ แล้วก็ ขบวนด่วนที่ 85 นะครับ ที่เขาชัยราชนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ลากเอาเข้าไปซ่อมที่ บางซื่อนะครับ